บรรยากาศอย่างนี้ ลูกทุ่งเย็นๆนะครับ มอบสำหรับ คนที่อยู่พิจิตรนะครับ จะเข้ครับจะเข้ สาวงามเมืองพิจิตรครับ สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงปองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิต อยากคิดมาให้ปอง ผิวเรืองเลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือ ท่าหลวงเหมือนดวงมาต้อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่มริมคลอง แอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอง งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แม่หน้าหน้าเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน ทนบางพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทอง อยากเป็นตะเข้ไว้เร่คาบน้องพากับวังทอง เคล้าคลองแนบนอน งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร แล้วหน้าหน้าเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน ทนบางพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนา เก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทอง อยากเป็นขี้เกียมไว้เร่ขาบน้อง พากลับวังทอง เข้าคลองแนบนอน สวัสดีครับ ชอบให้มาลัยพอใจปรบมือนะครับ